สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมและคุณผู้ฟังทุกท่าน วันนี้ KORAPI ได้นำสิบไม้ดอกมงคล ปลูกหน้าบ้าน รับหน้าหนาว เสริมดวงเรียกโชคลาภ ฮวงจุ้ยบ้านดี นำมามอบให้ทุกท่านได้รับชมและรับฟังเหมือนอย่างเช่นเคยค่ะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและรับฟังด้วยนะคะ หลักการสำคัญหากอยากปลูกต้นไม้มงคลว่านมงคลเพื่อเสริมดวงแล้ว ท่านว่าให้ปฏิบัติดี คือหมั่นทำบุญรักษาศีล สวดมนต์ คิดดี ทำดี พูดดี และที่สำคัญท่านต้องขยันทำงาน รู้จักอดออม บริหารทางการเงิน แล้วต้นไม้มงคลว่านมงคลนั้นก็จะช่วยเสริมดวงให้ท่านดียิ่งขึ้นค่ะ สิบไม้ดอกมงคล ปลูกหน้าบ้าน รับหน้าหนาว เสริมดวง รับโชคดี ดอกไม้ต้นที่สิบ ต้นคลีเวีย ต้นคลีเวีย หรือดอกคลอเวีย ว่านร้อยล้าน ว่านสิบแสน จัดเป็นไม้มงคลดอกสวยที่มีจุดเด่น คือเขามีใบสีเข้มเป็นมันเงา เวลาออกดอกก็จะออกดอกเป็นช่อกลมใหญ่ ดอกมีสีแดงส้ม มีเกสรสีเหลือง สวยงาม และมีสีสันสดใสมากค่ะ นิยมปลูกกันเป็นคู่นะคะ ส่วนในด้านความเชื่อก็เชื่อว่าจะทำให้ผู้ปลูกมีโชคลาภทางด้านการเงิน แล้วก็เสริมดวงทางด้านการงานค่ะ ต้นคลีเวียนี้นะคะ เป็นไม้ตระกูลหัว นั่นก็คือว่าเขามีหัวอยู่ใต้ดิน จัดอยู่ในตระกูลเดียวกันกับต้นพลับพลึงค่ะ และมีถิ่นกำเนิดมาจากทวีปแอฟริกาตอนใต้ ต้นคลีเวียเป็นต้นไม้ที่ปลูกง่าย โตเร็ว ชอบดินร่วน ระบายน้ำได้ดี ชอบความชื้นแต่ไม่แฉะ ไม่ชอบแสงแดดจัด ออกดอกทนนานค่ะ แต่พอดอกเหี่ยวควรตัดทิ้งให้สั้นถึงโคน เพื่อให้เขาแตกใบใหม่ แล้วแตกขึ้นมาก็จะออกดอกได้อย่างสม่ำเสมอ แล้วระหว่างที่ตัดดอกนี้ควรให้ปุ๋ยคอก เพื่อเป็นการบำรุงหัวของเขาค่ะ เพื่อที่เขาจะได้ออกดอกที่สวยงามต่อไปค่ะ ดอกไม้ต้นที่เก้า ต้นคริสต์มาส ต้นคริสต์มาส บานใบ โผผัน หรือสองฤดู ต้นคริสต์มาสนี้นะคะ เป็นไม้ประดับที่มีสีสันสดใสสวยงาม นิยมปลูกประดับตามบ้าน โดยเฉพาะในช่วงเทศกาลคริสต์มาสและปีใหม่ จัดเป็นไม้พุ่มรูปทรงแผ่กว้าง ลำต้นอ่อนจะมีสีเขียว เมื่อแก่จะเป็นสีน้ำตาล ทุกส่วนของต้นจะมีน้ำยางสีขาวขุ่น แล้วที่สำคัญเขามีใบประดับที่มีสีสันสวยงามหลากหลายสี เช่น สีขาว สีแดง สีเหลือง สีชมพูค่ะ ต้นคริสต์มาสนั้นนะคะ เป็นต้นไม้ที่มีความทนทาน มีอัตราการเจริญเติบโตปานกลาง ชอบดินร่วน ระบายน้ำได้ดี แล้วก็ต้องการแสงแดดครึ่งวันถึงเต็มวันค่ะ นิยมขยายพันธุ์ด้วยการปักชำกิ่ง และนิยมปลูกในพื้นที่ที่มีอากาศค่อนข้างเย็น แต่ถ้าหากปลูกลงดินก็จะได้พุ่มใหญ่ค่ะ ข้อควรระวังนะคะ ทุกส่วนของต้นคริสต์มาสมีน้ำยางที่เป็นพิษ หากสัมผัสเข้าไปอาจจะทำให้เกิดผดผื่นคัน ผิวหนังบวมแดง แล้วถ้าโดนตาอาจจะทำให้เยื่อบุตาอักเสบ ดังนั้นจึงควรระมัดระวังลูกหลานของท่านและก็สัตว์เลี้ยงค่ะ ดอกไม้ต้นที่แปด ต้นรักเร่ รักเร่ หรือรักแรก จัดเป็นไม้ดอกไม้ประดับที่มีความสวยงาม มีหลากหลายสีสัน เป็นไม้พุ่มเนื้ออ่อน มีรากคล้ายหัวอยู่ใต้ดิน เขามีต้นกำเนิดมาจากแถบอเมริกากลาง ชอบแสงแดดจัดแล้วก็ชอบที่โล่ง ในต่างประเทศนิยมนำมาปลูกเป็นไม้ประดับ หรือปลูกเป็นไม้ตัดดอกค่ะ ใช้ปักแจกันสำหรับวางประดับในบ้าน หรือนำดอกมาตกแต่งซุ้มงานพิธีต่างๆ เพราะถือเป็นไม้ดอกอีกชนิดหนึ่งที่มีความสวยงามไม่แพ้ดอกไม้ชนิดอื่นๆ สวยทั้งรูปทรงของดอกแล้วก็สีสันที่สวยสะดุดตาค่ะ แต่ในบ้านเรานะคะไม่ค่อยนิยมปลูกกันมากนัก เนื่องจากมีชื่อที่ไม่ค่อยเป็นมงคลนัก ต้นรักเร่นะคะนิยมขยายพันธุ์ด้วยวิธีการเพาะเมล็ด ปักชำกิ่งต่อกิ่งและใช้รากค่ะ ดอกไม้ต้นที่เจ็ด ต้นทิวลิป ทิวลิปเป็นไม้ดอกที่มีหัวคล้ายหัวหอมอยู่ใต้ดิน จัดเป็นไม้ดอกยอดนิยมทั่วโลก เพราะเขามีความสวยงามโดดเด่นและมีเอกลักษณ์เฉพาะตัว ทิวลิปจัดเป็นไม้ดอกเมืองหนาว และเป็นสัญลักษณ์ของประเทศเนเธอร์แลนด์ค่ะ ดอกทิวลิปนั้นนะคะ เป็นตัวแทนของดอกไม้ที่มีความสวยงามที่หาดอกไม้อื่นๆ มาเปรียบเทียบได้ยากค่ะ และทิวลิปนั้นมีหลากหลายสี เช่น ดอกทิวลิปสีขาว สีแดง สีม่วง ในสมัยโบราณนั้นนะคะ ดอกทิวลิปจะเป็นตัวแทนแห่งความรักที่ผู้ชายมอบให้แก่ผู้หญิงค่ะ โดยดอกทิวลิปแต่ละสีจะมีความหมายที่แตกต่างกัน เช่น ดอกทิวลิปสีชมพู จะหมายถึงความห่วงใยและความปรารถนาดี เหมาะกับให้เพื่อนและครอบครัว และการปลูกทิวลิปนะคะ สามารถทำได้โดยการฝังหัวดอกไม้ไว้ในดินค่ะเมื่อถึงฤดูกาลทิวลิปก็จะโผล่ขึ้นมาจากพื้นดิน เพื่อผลิบานให้เราได้รับชมต่อไป แต่ดอกทิวลิปจะบานได้ดีในที่ที่มีแสงสว่างส่องถึง และมีสภาพดินที่เหมาะสม คือดินที่มีลักษณะแบบที่เป็นดินเหนียว และระบายน้ำได้ดีค่ะ ดอกไม้ต้นที่หก ดอกคอสมอส ดอกคอสมอส หรือดอกดาวกระจายฝรั่ง เป็นดอกไม้ที่มีสีชมพูอ่อน สีชมพูเข้มแบบบานเย็น และสีขาว เป็นดอกไม้ที่มีสีสันสวยงาม ดูน่ารักสดใส แถมโตไว แล้วก็เป็นต้นไม้ยอดนิยมอีกชนิดหนึ่งค่ะ ดอกคอสมอสนี้นะคะ เป็นพืชเมืองหนาวค่ะ และจะออกดอกและติดดอกได้ยาวนาน ในที่ที่มีอากาศค่อนข้างเย็น ชอบแสงแดดแล้วก็สามารถปลูกกลางแจ้งได้เลย แล้วที่สำคัญก็เป็นพืชที่ดูแลง่าย ออกดอกเก่ง แล้วเมื่อดอกบานก็จะบานพร้อมกัน และมีจำนวนมาก ทำให้บริเวณนั้นสวยงามไปทั่วเลยค่ะ ดอกคอสมอสนั้นนะคะ จะดูแตกต่างจากดาวกระจายที่บ้านเราค่ะ เพราะดาวกระจายที่บ้านเรา ดอกจะมีสีเหลืองแล้วก็สีส้มค่ะ ว่ากันว่าคอสมอสเป็นดอกไม้แห่งความสงบ ในสมัยโบราณเชื่อว่า ดอกคอสมอสเป็นดอกไม้เสริมสิริมงคล แก่คนที่เกิดวันอาทิตย์ นอกจากนั้นยังหมายถึงความสันติสุข ความตั้งใจ ความบริสุทธิ์ใจของหญิงสาว สำหรับชาวญี่ปุ่นนั้นก็มีความหมายว่าเป็นซากุระแห่งฤดูใบไม้ร่วง และเด็กสาวที่บริสุทธิ์ไร้เดียงสาด้วยค่ะ ดอกไม้ต้นที่ห้า ว่านสี่ทิศ ว่านสี่ทิศจัดเป็นว่านมงคลที่มีดอกขนาดใหญ่ สีสันสวยงาม เป็นไม้ดอกประเภทหัวคล้ายหัวหอมใหญ่ เจริญเติบโตได้ดีในเขตร้อนและก็กึ่งร้อน ดอกจะมีสีสันสวยงาม แล้วก็มีหลากหลายเฉดสี เช่นสีชมพู สีแดง สีขาว สีส้ม หรือจะเป็นสีผสมเป็นริ้วในดอกเดียวกัน มีทั้งกลีบดอกชั้นเดียว แล้วก็กลีบดอกซ้อนค่ะ การออกดอกก็จะออกเป็นช่อรอบทิศ ออกครั้งละ สี่ถึงแปด ดอก ดอกจะคล้ายกับรูปถ้วย แต่สวยงามมากจริงๆค่ะ ปัจจุบันนิยมนำมาปลูกประดับไว้ในบ้าน เพราะเชื่อว่ามีความเป็นสิริมงคล โดยหากปลูกว่านสีทิศนี้ไว้ในบ้าน หรือให้เป็นของขวัญ เนื่องในโอกาสวันขึ้นบ้านใหม่ ก็จะได้นำโชคลาภมาให้เจ้าของบ้าน ทำอะไรก็จะประสบความสำเร็จเจริญก้าวหน้า ปกป้องคุ้มภัย และควรปลูกไว้บริเวณทางด้านทิศเหนือของบ้านค่ะ ว่านสีทิศนั้นนะคะ เป็นพันไม้ที่มีอายุค่อนข้างสั้น ต้องการน้ำและความชื้นปานกลาง เวลาปลูกควรใส่ปุ๋ยสูตรที่มีโพแทสเซียมด้วย เพราะจะช่วยบำรุงให้หัวเขาโต และอุดมสมบูรณ์มากขึ้น เมื่อดอกโรยก็ให้รดน้ำเลี้ยงต่อไป เพื่อให้หัวของเขาเก็บสะสมอาหารจนถึงฤดูหนาวค่ะ ดอกไม้ต้นที่สี่ ต้นกุหลาบ กุหลาบ หรือราชินีแห่งดอกไม้ เป็นสัญลักษณ์สื่อถึงความรักความโรแมนติก ซึ่งใครต่อใครใช้เป็นของขวัญแทนความรู้สึก ให้คนพิเศษมายาวนานนะคะ และมีถิ่นกำเนิดทั้งในเอเชีย ยุโรป อเมริกา และแอฟริกาค่ะต้นกุหลาบนั้นมีทั้งแบบไม้พุ่มขนาดเล็ก ไม้เลื้อย ไม้ผลัดใบ มีอายุยืนปลูกได้หลายปี ลำต้นมีทั้งแบบมีหนามและไร้หนาม กุหลาบนั้นนะคะมีเสน่ห์อยู่ที่ดอกค่ะ ที่เขามีหลากหลายสีสัน ตามแต่ละสายพันธุ์ แถมมีกลิ่นหอมอ่อนๆ และมีกลีบดอกซ้อนกัน สี่ถึงหก ชั้น ดูแล้วสวยงามสบายตา อีกทั้งออกดอกได้เกือบตลอดทั้งปีนอกจากนั้นยังมีความเชื่อว่ากุหลาบเป็นไม้มงคลของชาวราศีมังกรค่ะ และเป็นไม้มงคลที่จะเสริมในเรื่องของโชคลาภ ไม่ว่าจะเป็นทางด้านการเงิน ช่วยทำให้ชีวิตประสบความเจริญรุ่งเรือง และเป็นการเสริมวาสนาให้กับตนเอง รวมถึงครอบครัวด้วยค่ะต้นกุหลาบสามารถขยายพันธุ์ได้หลากหลายวิธี ทั้งการปักชำ ตอนกิ่งติดตา และเพาะเนื้อเยื่อ ชอบดินร่วนหรือดินร่วนปนทราย และระบายน้ำได้ดี เหมาะสำหรับการปลูกในบริเวณที่แจ้ง แล้วก็มีแสงแดดอ่อนๆ เหมาะสำหรับปลูกในฤดูฝนและฤดูหนาวค่ะ ดอกไม้ต้นที่สาม ต้นบานชื่นบานชื่นจัดเป็นไม้ดอกฤดูเดียว ลำต้นมีขนแข็งสั้นปกคลุม ลำต้นของเขาจะมีสีเขียว แล้วก็มีลำต้นเดียวนะคะ ไม่แตกกิ่งแล้วก็ไม่มีแก่น แล้วก็กลวง ค่อนข้างเปราะง่าย ออกดอกเป็นช่อกระจุก มีสองแบบคือเป็นดอกซ้อนแล้วก็ดอกลาค่ะบานชื่นนั้นนะคะจัดเป็นไม้ดอกที่นิยมปลูกกันมากอีกชนิดหนึ่ง โดยเฉพาะในแถบประเทศอเมริกา เนื่องจากดอกเขามีสีสันสวยงาม มีหลากหลายสี ปลูกง่ายไม่ต้องดูแลมาก เจริญเติบโตแล้วก็ให้ดอกเร็วค่ะ ปัจจุบันนิยมปลูกเป็นไม้ดอกไม้ประดับตามหน้าบ้าน ปลูกจัดสวน หรือปลูกเป็นไม้กระถาง อีกทั้งเป็นไม้มงคลที่เชื่อว่าจะนำความร่มเย็นเป็นสุขมาให้แก่ครอบครัว เนื่องจากว่าคำว่าบานชื่น หมายถึงความเบิกบานแล้วก็มีความสุขค่ะ นอกจากนั้นนะคะบานชื่นยังเป็นไม้พื้นเมืองของเม็กซิโก ชาวเม็กซิโกนั้นชอบเด็ดมาติดหมวก และเป็นไม้ดอกยอดนิยมปลูกมากหนึ่งในสามอันดับแรกของอเมริกา ดอกบานชื่นนี้นะคะ ถูกพัฒนาสายพันธุ์ให้มีดอกทุกสี ยกเว้นสีฟ้าค่ะ และขนาดดอกก็มีตั้งแต่เท่ากระดุมเสื้อจนถึงเท่าจาน รองถ้วยน้ำชาเลยนะคะ แล้วมีรูปร่างดอกแตกต่างกันตามแต่ละสายพันธุ์ ต้นบานชื่นนี้นะคะ จะเจริญเติบโตได้ดีในที่โล่งแจ้ง ชอบแสงแดดสามารถปลูกได้ตลอดทั้งฤดู และทนต่อทุกสภาพอากาศได้ดี ดอกไม้ต้นที่สอง ต้นเบญจมาศ เบญจมาศนั้นเป็นไม้ดอกที่ออกดอกเป็นช่อกระจุกแน่นที่บริเวณปลายกิ่งหรือซอกใบ แล้วก็ออกดอกสวยงามตลอดทั้งปี จึงมีหลายท่านนิยมปลูกใส่กระถาง ตั้งไว้บริเวณหน้าบ้าน นำมาตกแต่งสวน เพราะเขามีความสวยงาม แล้วก็มีหลากหลายสี เช่นดอกสีขาว สีเหลือง สีชมพู แล้วก็มีมากมายหลากหลายสายพันธุ์นะคะต้นเบญจมาศนี้มีถิ่นกำเนิดอยู่ในประเทศญี่ปุ่นและประเทศจีนค่ะ ถือเป็นสัญลักษณ์ของฤดูใบไม้ร่วง ตามความเชื่อของคนจีนโบราณเชื่อว่าดอกเบญจมาศคือการรวมตัวเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันกับธรรมชาติค่ะ นอกจากนั้นยังหมายถึงสัญลักษณ์ของความเป็นนิรันดร์ คือการมีอายุที่ยืนยาว ดอกเบญจมาศหรือดอกมัมจึงหมายถึงความสนุก ความรื่นเริงและความบริสุทธิ์ใจ การมองโลกในแง่ดีค่ะ นอกจากนั้นเบญจมาศยังเป็นดอกไม้ที่มีสรรพคุณที่เป็นยา นิยมนำมาทำเป็นชาสมุนไพร ช่วยแก้เครียดทำให้รู้สึกผ่อนคลาย แล้วก็ยังช่วยรักษาโรคความดันโลหิตได้ด้วยค่ะ ดอกไม้ต้นที่หนึ่ง ไฮเดรนเยีย ดอกไฮเดรนเยีย ดอกสามเดือน ดอกหกเดือน ถือเป็นดอกไม้ที่มีความสวยงาม สะดุดตา เพราะเขาเป็นดอกไม้ที่มีความกลมโต มีหลากหลายสี ดูแล้วสดชื่นสบายตา ซึ่งคาดว่าต้นไฮเดรนเยียนี้อยู่คู่กับไทยเรามาตั้งแต่สมัยรัชกาลที่ห้าแล้วค่ะ แล้วเขายังเป็นดอกไม้ที่มีความหมายดีค่ะ เพราะเขาสื่อถึงความนุ่มนวลน่าสัมผัส เป็นดอกไม้แทนคำขอบคุณ เช่น ขอบคุณที่เข้าใจกัน หรือขอบคุณที่อยู่เคียงข้างกัน เป็นดอกไม้ที่สื่อถึงความชาเย็น เนื่องจากเขาสามารถทนกับอากาศหนาวได้เป็นอย่างดี ปัจจุบันนิยมปลูกเพื่อเพิ่มความสวยงามให้กับบ้าน หรือร้านค้า หรือตามสถานที่ต่างๆ บางท่านก็นิยมนำไปเป็นช่อดอกไม้สวยๆ ให้เจ้าสาวด้วยค่ะไฮเดรนเยียนี้นะคะ เป็นไม้ดอกที่มีอายุยืนนานหลายปีค่ะ ลำต้นจะเป็นทรงพุ่มกว้าง ออกดอกเป็นช่อเกิดที่ปลายยอด โดยแต่ละช่อจะประกอบไปด้วยดอกย่อยเล็กๆ มากมายค่ะ ต้นไฮเดรนเยียนี้นะคะ นิยมปลูกแล้วก็ขยายพันธุ์ด้วยการปักชำ ควรปลูกในที่ร่ม แสงแดดรำไร และชอบอากาศเย็นที่มีอุณหภูมิประมาณ สิบสี่ถึงสิบแปด องศา ระวังอย่าให้ต้นของเขาโดนแสงแดดจัดๆนะคะ เพราะอาจจะทำให้ใบของเขาไหม้แล้วก็ตายได้ค่ะ แล้วก็ยังมีข้อควรระวังนะคะ ห้ามรับประทานดอกไม้ชนิดนี้อย่างเด็ดขาด เพราะว่าเขาเป็นดอกไม้ที่มีสารพิษไซยาไนด์ซ่อนอยู่ ถ้าเผลอกินเข้าไปแบบไม่ถูกต้อง จะทำให้มีอาการหน้าซีดตัวเหลือง คลื่นไส้อาเจียน หรืออาจทำให้เกิดช็อกแล้วก็หมดสติ หัวใจวายได้ค่ะ แต่ถ้าหากนำมาใช้ให้ถูกต้องแล้วก็ถูกหลัก แล้วก็ผ่านการสกัดเอาพิษ ก็จะสามารถรับประทานเป็นยาได้ค่ะ ดังนั้นบ้านไหนที่มีเด็กเล็กแล้วก็สัตว์เลี้ยงก็ควรระมัดระวังด้วยนะคะ เป็นอย่างไรกันบ้างคะคุณผู้ชมและคุณผู้ฟังทุกท่าน และนี่ก็คือสาระน่ารู้ที่ KORAPI นำมามอบให้ทุกท่านได้รับชมและรับฟังเหมือนอย่างเช่นเคยค่ะ ซึ่งแอดมินหวังว่าข้อมูลเหล่านี้จะเป็นประโยชน์สำหรับทุกท่านที่รักการปลูกต้นไม้ไม่มากก็น้อยนะคะ ซึ่งหากคุณผู้ชมท่านใดมีปลูกไว้ที่บ้านแล้ว หรือยังไม่ปลูก หรือท่านชื่นชอบต้นไม้ชนิดไหน อย่าลืมเขียนคอมเมนต์แนะนำและแสดงความคิดเห็นแลกเปลี่ยนประสบการณ์กันมานะคะ หากคุณผู้ชมชื่นชอบเนื้อหาสาระต้นไม้มงคลว่านมงคล ความเชื่อ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตาม เพื่อที่ท่านจะได้ไม่พลาดเนื้อหาสาระใหม่ๆ และได้รับชมเนื้อหาแบบนี้ก่อนใครนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ